สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไอเนี่ยไอ้ลังไอเนี่ยไม่ต้องเอากลับหรอกไว้ที่เลย เอาก็มาเล่นค้างคืนเขากลับใหม่แต่ลังแต่งหน้าเอากลับ
กลัวมันใจนี่
แต่เนี้ยไม่ต้องหรอก
แต่งหน้าแต่งหน้า วันนี้ต้องแบบลวกๆ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเขาแต่งหน้ากันจะเสร็จหมดแล้ว อะ พ่อปู่มินทา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเหนื่อยไหม อืม มันไม่ได้เหนื่อยครับแต่ว่ามันนอน มันก็นอนเต็มอิ่มนะแต่ว่ามันเหมือนมันโดนละอองฝนมันแย่ตรงโดนละอองฝนครับฝากแชร์บ้านก่อนเข้ามาแล้วอะ แชร์แชร์หน่อย ขอจอเข้าใจแชร์หน่อยเด้อ
แต่งตัวเร็ว เด็ดปลั๊กเลย ขอสิบนาที
แชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อยขอจอเข้าใจไป
กระเป๋าลง
งานลวกงานลวกไปแล้ววันนี้เล่นพระปู่มินทา
เอ้ยกระเป๋าก่อนเลย
ทั้งคืน
โอ้ยขึ้นมายังไม่ทันอะไรเลยจะเครียดอะไรเงี้ย จริงเลยเนี่ย เจ้าเจ
ป้าป้ากับป้าใส่ชุดเดียวกันเหรอหรือคนละชุด มีคนละชุดเหรอ
ไอ้นนท์ลำให้แทนผมแล้วลำอะไรกองยาวเหรอ ลำอะไรกองยาวเหรอ
ลำโพลีใช่ไหมโพลีกราช
ไอ้นนท์ลำไอ้นนท์ลำครับ
คุณบอล
ฮะ
คุณบอลก็ไม่ถูก
เอาเหรอ เจ็บเข่าดิไม่ได้ได้เดี๋ยวถ้าเกิดทานเดี๋ยวทำให้ ได้พี่ เดี๋ยวผมรีบให้แป๊บเดียว เอามา
โอ้โหไอ้บอลเขาวิ่งหนักโดนแล้วบอล
บอลน่าจะโดน
ไอ้บอลโดนแล้ว บอลโดนแน่
มันหันมามองพวกเราอยู่นะ
แล้วดูดิ เสร็จกันหมดแล้ว ขอดูหน่อย มีอะไรอะไรก็
เข้าใจเข้าใจไป เข้าใจเข้าใจไป
จะ แดง เหลืองไว้ก่อน
สวัสดีครับเสี่ยอ้อสวัสดีครับขอบคุณที่แชร์ให้นะ
ครับ
วันนี้เอาแบบลวกๆนะ จะลวกมากลวกน้อยจะสุกหรือดิบก็ต้องทานกันไป แต่กูว่ากูทันนะ
กูก็ทัน
เพราะเรามาช้าเราก็ต้องเล่นไวเราก็ต้องไปไว วันนี้ไปทำบุญที่สวยๆวันนี้ไม่ได้ไปครับวันนี้นอนเพราะว่า
เชิญเลยครับสำหรับพี่น้อง โล
น่วมมาสองวันแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยนอนยาวๆครับ
โล โล เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเก้าอี้ตรงไหน ที่ยังพอมีว่างนะครับก็ รอก่อนเลยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
มาลัยจ้ามาลัย
ศิลปินก็กำลังรำถวายมือด้านหน้าเวที
วันนี้คืนที่สองแล้วนะจ๊ะจะปังเหมือนคืนแรกหรือเปล่าจ๊ะ
โล
แน่
โล
ปังปัง ปังปัง
โลสองสามสี่ห้าโล
จะปังเหมือนคืนแรกไหมจ๊ะ
ปัง
สำหรับท่านใดนะครับที่ขับรถเข้ามาแล้วจะจอดก็ดูด้วยนะครับว่า
สามคืนนี้เอาเงินกลับบ้านสักล้านหนึ่ง
ขวางทางเข้าออกเขาหรือไม่นะครับ
นี่ กูเป็นใครเนี่ย
ให้ความร่วมมือด้วยก็จะขอ
จะเอาเงินกลับบ้านล้านหนึ่งเนี่ย
กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
สวัสดีจ้า เอาเงินกลับบ้านสักล้านหนึ่ง
เชิญเลยครับสำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองแล้วนะครับที่ พระเอกสอง ลิเกมาทำการแสดงแก้บน ถวายกับองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับ
สวัสดีครับ
ที่วัดป่าสิมรีตำบล โพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองและคืนวันนี้ก็อีกหนึ่งคืนนะครับ
วันนี้ดาวเคียงเดือน โหลหนึ่งจะเอา จะจะได้ไหมอ่ะ
ก็ขอกราบขอบคุณ สำหรับ เอฟซีแฟนคลับทุกท่านนะครับที่
เกรงใจอะดิ
ติดตามมาเป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ชมเรื่องเชิงสโลวิงนะครับเมื่อคืนก็ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะครับพี่น้อง ทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรก็มอบความสนุกให้กับทุกท่านนะครับ และทุกท่านถือว่ามีโอกาสนะครับได้มาเที่ยวได้มากราบ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทันหรือเปล่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เออโล โล
เชียร์กันเก่งเชียร์กันเก่งเหลือเกินดาวเดือนเนี่ยเนอะ
การสัญญาณไม่ค่อยดีนะเด็กๆ
อ้นเนาะ วันนี้ยังไม่ได้ติ้งนิ่งตัง
ร้านค้าของเราก็ยังพอมีอยู่นะครับพี่น้อง อยากทานอะไรก็เดินดูกันก่อนนะครับอุดหนุนร้านค้ากันก่อนสำหรับช่วงนี้ โล โลโล
เฮ้ยยังไม่ได้เขียนไฝ
โลโล
มาแล้วสิบพวงนี่ ถึงเรายังไม่มีดาวเคียงเดือนเราก็ยังได้อีกสิบพวงขอบคุณอีกห้าพวงครับ ขอบคุณครับ <coughs> ฝ่ายมันก็จุกเรียกทรัพย์
เฮ้ยนนท์ เอาบอกไปไหม
จำหนูได้ไหมที่ไปดูเมื่อคืน เอ่อ โอ้โหยากมากมาดูเมื่อคืนมันต้องมีดีเทลอะเราได้คุยได้ได้อะไรกันไหม
กูก็ตั้งกูไว้ดีๆนะ
ไหวปะล่ะ เสียงหายไปไหนเสียงมันแห้งไง
เดี๋ยวห้าโมง
เมื่อคืนร้องกรเยอะครูกิ๊ฟสวัสดีครับ สิบห้าพวงจ้าขอบคุณนะจ้า
ค่ะ มาเทมานะคะ ขออนุญาตรีบ
ได้มาสิบห้าพวงแล้วครับ ฝากแชร์หน่อยนะฝากเข้าจอเข้าใจหน่อยนะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาเรียกว่าพลังมวลชน ขอบคุณอีกห้าพวงครับ
เขาแบบว่าไอ้โดนเป็นการเขาโต๊ะ เขาเล่นภาษารามสองข้าง วันนี้เต้นโชว์อะไร ชุดใหม่เต้นโชว์ เปลี่ยนชุดเหรอ แล้วก็รำโชว์ใหม่
สิบพวง ขอบคุณ คุณส้มสุดสวยณฤมลนะครับขอบคุณครับผมครับ ไวจัด
เฮ้ย เอสนัดพวกใส่เสื้อเหมือนกันเลยอะ ใครอ่ะ โอยุ่งเหรอ <laughs> คนละตัว
ขอบคุณอีกสิบพวงครับ ป้า เขาถามว่า พี่โนมาไหมใครมาสิบพวงขอบคุณปอปาครับปอปา วันนี้อีกสักห้าร้อยพวงสาธุ ขอบขอบคุณนะครับ ปอปาคนสวย
ไอ้มุกเอายังอ่ะ
ไหวไหมล่ะ อย่างไวอ่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
ดีครับ
มีอ่ะ ไม่มีมีแต่ ไอ้นี่เขาเขาโทรมาจอง เขาคิดตังค์เขาเขาคิดตังค์เขาเท่าไหร่
เราไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย
เออ
สิบเอ็ดนาทีหน้าเสร็จแล้ว
แล้วทำไมเราไม่เอาสามห้าสี่ แต่มันก็ตบเรา สามเก้าเก้า เฮ้ยเทน้ำ พิมพ์เทน้ำพิมพ์ ไม่ต้องดิน้ำนี่ แล้วในในเมื่อมันปกติมันต้องการสี่เก้าเก้า ห้าสี่สามเก้าเก้า เลย อยู่ได้แต่ว่ามันทำเยอะแทนที่จะเอาสามห้าสี่สามเก้าเก้า
ใช่ครับกสิกรครับ ชื่อธนาคารอาทิตย์บุญประกอบ สวัสดีครับ ขอบคุณอีกห้าพวงครับ พิมพ์แขวนเสื้อไว้ลูก เสื้อไว้ลูก อ่ะ ขอบคุณที่ห้าพวงครับผมครับ รอในกลุ่มแล้วน่ารักมาก ใครยังไม่ได้ซื้อไปรีบซื้อนะ รู้เปล่า รู้ไหมคะ ใครยังไม่ได้ซื้อรีบไปซื้อกลุ่มปิดนะคะ รอเอฟเสื้อไว้ครูเดี๋ยวเดี๋ยว ไอบอลทันไหมนะ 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 ขอบคุณสองพวงค่ะ ของพวกเราก็มี ของพวกเราก็มี ทำงานหนักมากช่วงนี้ขอกำลังใจหน่อยชู้ชู้ ชู้ชู้เช่นกัน ปังแล้วปังขึ้นอีกสาธุ เฮียลำไหมไม่ได้ลำครับผมหัวเข่าไม่ค่อยดีแล้วพักหลังนี้ผมไม่ค่อยลำแล้วครับ ผมเจ็บเข่า ขอบคุณนะเช่นกันเดี๋ยวไว้เจอกันรู้เปล่าสู้ๆ เจอเฮียวัดบางเลนหล่อมากขอบคุณครับ ดูแลตัวเองนะ
เฮ้ยไอ้คนยังไงสรุปยังไง สูงสูงจ้ะสูง เอาไหมหมูเลี้ยงไหมหรือเท่าไหร่เนี่ย ฮะ โกงกูมาแล้วเนี่ย เอาไหมเอาไหม ผ่านเท่าไหร่ เอาเอา ก็สี่ห้า
เสร็จไวไหม ในหัวใจ เฮียต้องดูแลสุขภาพเพราะเฮียก็ไม่ค่อยจะดี หลายๆอย่าง วันนี้ฟ้าไม่เปิด น่าจะไม่เปิด เมื่อวานฟ้าเปิดโลกแล้วไง take care ครับ take care ครับแต่งหน้าไวมากเสร็จแล้ว เปลี่ยนเกงแป๊บนึงนะ
คนเต็มเลยออกไปจากเซเว่นแล้วก็แวะเซเว่นบอกโอ้ ตั้งคนดูแล้วนี่ต้องย้ายไปเซเว่นอื่น กระตุ้นเศรษฐกิจกันเลยสามพัน บางวันจะไปทางไหนก็เจอแต่คนดูเรา ร้านกาแฟไปอะไรโอ้โหคนดู
ขอให้ได้รางวัลเยอะๆนะครับ
บางคนเราก็จำได้
ครับสุดหล่อสาธุครับ
บางคนเราก็จำไม่ได้แต่เขาว่าจำเราได้
ผมก็อยากได้เยอะทุกวัน
เออ เออไก่นนท์นี่ไง ได้นนท์
เอาละครับช่วงนี้เราก็จะให้ ศิลปินของเรานะครับออกรำถวายมือกันก่อนนะครับ
โซถุงเท้า
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการโชว์นะครับทีมงานพิพาทพร้อมแล้วเริ่มบรรเลงได้เลยนะครับ
ขอกำลังใจหาเงินหน่อยพี่บาส ตั้งใจทำงาน
สำหรับช่วงนี้นะครับ
สู้ๆ เหนื่อยก็ช่างมัน โฟกัสใน
เชิญเลยครับศิลปินที่จะออกรำถวายมือ
เรื่องที่เราเราเรามีความสุข เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
ตามเวลานะครับที่ พระเอกศรรามของเรานะครับได้บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ เก้าอี้ตรงไหนนะครับนั่งฟรีนะครับที่ยังไม่มีใครจองนะครับก็เข้ามานั่งได้เลยนะครับ
คนปากแดงเข้ามาแป๊บเดียวเฮียแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่